การสุดท้ายเดินเรื่อยเดินต่างหาก
เดี๋ยวเดี๋ยวต่างหากน้อง
นี่แน่โอ้ยท้ายมั้ง
อ่า โชว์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  เดี๋ยวเดี๋ยวมา อันนี้นะครับนี่เป็นเทคนิคนะครับการย่างนะครับไส้หมูนะครับนี่ นี่พ่อครัวชุดนี้นี่สั่งนะครับสั่งตรงมาจากกทมนะครับ กรุงเทพพระมหานครนะครับนี่ เพราะว่าเสียปัญญามาทั้งทีครับไม่เหมือนใครแล้วนะครับ
นี่จะเป็นโทรศัพท์ทำไมเด้อ ทำไม
ครับที่เฮ้ย
เอาไปไว้
นี่ครับเทคนิคนะครับย่างนะครับ
บ้านลูกตัวขมุกกันเลยบ้าน
ไส้หมูย่างนะครับหางหมูง่ายๆเลยครับนี่เทคนิค ครับ วันนี้นี่ไม่หวงวิชานะครับ
อ่ะ อันคืออังกฤษ
อันนี้ก็จะเป็นโซนนะครับเป็นโซน อ่าอันนี้เป็นโซนพวกเอ่อคอหมูไส้หมูนะครับแล้วก็หางหมูนะครับ ไม่ไม่ต้องถามหานั่นหมูนะครับเพราะว่า
เจาะเจาะเจาะ
เสียปัญญาจองหมดแล้วนะครับ
เจาะไว้นั่นหมูជ្រូកហើយ
ไอ้นั่นหมูก็มีนะครับ
អាពីជ្រូកផងអាពី ជ្រូកផង
คอนะครับคอ
มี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 អាពីหมูด้วยนะ
ไม่มีครับ
มีมีเขาปิ้งแล้ว
เป็นหมูเสียปัญญาจองหมดแล้วครับ นี่นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับการหั่นนะครับ ครับนี่ก็เสียยวบนะครับ อันนี้ก็เสียปัญญานะครับสังเกตที่คอนะครับ
นี่มันថាហើយមិនគីបតិនប្លយទៅមក
นี่นะครับนี่คือ หมูที่เราย่างเสร็จก็จะมานะครับใส่ไว้ในถังสแตนเลสนะครับเพื่อ รักษาไว้ซึ่งความความอุ่นนะครับความนิ่มนะครับของรสชาตินะครับ การันตีโดยนะครับช่างตันนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับช่องพันไทยนะครับ Channel นะครับ
ผัดไทย Channel ครับฝากช่องเลยครับ
พันไทย Channel นี่เป็นน้ำโซดาใส่เอ็มร้อยนะครับเพื่อนๆอันนี้ที่วัดนะครับไม่มี
อย่าอย่าเข้าใจผิดนะครับ
แอลกอฮอล์นะครับ
ฮะ อันนี้นี่ ไหนเด็ก อันนี้ลุงกินมาถ่ายลุงกินเนี่ยถ่ายลุงกินไปเนี่ยเอาลุงกินเลยเอากินดูเนี่ยชี้เลยกินมือนี่ เอากินให้เขาดู เอา
น้ำจิ้มไม่ได้น้ำจิ้มน้ำจิ้มในมุ้งแล้วน้ำจิ้ม
ตัวไหนเจ๊พ่องตัวไหนเจ๊พ่อง
หมูบอง
โอ้อร่อยครับเห็นไหมครับเดี๋ยวลุงการันตีว่าอร่อยนะ
แล้วไทยไทยบ้านใบที่
ตีเลยตีเลย
มานี่มานี่เลยนี่พวกพวกนี้ให้เกียรติเกียรติบ้านตะเบงเนี่ย
นี่นะครับเห็นไหมครับนี่มาจากโซนบ้านระแบกนะครับ มีนะครับเจ้าเดียวนะจะเป็นเจ้าเดียวนะครับนี่ คอหมูย่างครับโรงทานนะครับ เพราะว่าโรงทานของเราวันนี้ในวัดนะครับเพราะว่าเสียปัญญาว่าจะเอา เหล้าขาวมาก็ ทางเจ้าวาดได้ห้ามไว้นะครับก็เลยเป็นคอหมูย่างนะครับ
ทำอันนี้เสร็จเสียปัญญาจะจ่ายตังค์ด้วย เดี๋ยวจะ
โอ้ไปที่เอ้ย